สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สองกับสองตุลาคม สองห้าหกสี่นะครับเนาะมื้อนี้เราก็นะครับติดตามกันเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับผมเราจะไปติดตามกับ สูตร ทิดแก่นนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสูตรทิดแก่นนะครับในงวดวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเพิ่นจะ ครับเฮ็ดออกมาได้ตัวใดกันแน่นะครับ นะครับสูตรของทิดแก่นครับก็บ่หลายชุดหลายหางนะครับเนาะเพิ่นมีอยู่แค่ เด่นสี่ครับเด่นเพิ่นให้เด่นสี่ชุด แล้วก็รองสองนะครับผมก็เป็นหกชุดหกหางแค่นั้นนะครับผมสำหรับ สูตรทิดแก่นนะครับผมนะครับ เลขวิ่งเพิ่นก็มีอยู่สอง ชุดสองหางนะครับ นะครับสำหรับสูตรทิดแก่นเพิ่นก็บ่หลายชุดหลายหางนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับเนาะ กับสูตรทิดแก่นนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปจากทางช่องนะครับผม นะครับฝากทุกท่านด้วยครับเด้อนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันนะครับ กับบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับผมหรือว่าสูตรทิดแก่นกันนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ เมื่อวานนี้หวยออกนะครับจะมาทักทายพี่น้องจักหน่อยนะครับพร้อมกับ เลขสูตรของแอดมินนะครับ จะมานำเสนอมื้อนี้นำนะครับจะฟ้าวเลื่อนผ่านไปใส่นะครับมื้อนี้รอเบิ่งเลขสูตรที่แอดมินเฮ็ดได้นะครับสี่หางคือเก่านะครับสี่หางคือเก่านะครับแล้วก็มีตัวกันมาอีกสองนะครับก็คือ รวมแล้วก็ หกหางนะครับแต่ตัวเน้นๆให้นะครับงวดนี้มีอยู่ตัวเดียวนะครับ แต่ ถ้าพี่น้องว่าหกหางมันหลายก็เอาตามสี่หางที่แอดมินเฮ็ดให้นะครับ ครับก็คือเป็นเลขสูตรนะครับเป็นเลขสูตรงวดที่แล้วก็บ่เข้านะครับงวดที่แล้วบ่เข้าอันนี้ต้องยอมรับว่าบ่เข้านะครับเพราะว่าเลขสูตรก็ต้อง เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับมีเข้ามีหลุดนะครับซึ่งหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักนะครับงวดนี้หลุดหมดเลยก็ว่าได้นะครับหลุดหมดแทบทุกสำนักนะครับบ่มีสำนักใด เข้านะครับแต่เลขวิ่งนี่ก็มีเข้าแน่อยู่นะครับบางสำนักก็เข้าแต่แต่ว่าส่วนมากก็เข้าเข้าหน่อยนะครับหน่อยๆสำนักนะครับบ่หลายเท่าที่แอดมินไปตามมาของแอดมินเองก็หลุดคือกันนะครับสูตรทิศนะครับเด้อสูตรทิศอันนี้เป็นงวดก้อนนะครับ ให้เบิ่งงวดก้อนนะครับอันนี้เป็นงวดก้อน นี่ครับตัวเลขของ แอดมินวางมานี่สี่หางนะครับอันนี้เป็นงวดก้อนนะครับงวดที่ผ่านมานี่ครับงวดที่ออกเมื่อวาน นี่ครับ ออกเมื่อวานนี่ตัวเลขที่ออกนะครับข้างบน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ข้างล่าง แปดสาม นะครับ แอดมินให้สามเจ็ด <laughs> ตามสูตรนะครับได้สามเจ็ดนี่ สากสากซุยๆไปนะครับแต่เลขวิ่งของแอดกับเขาอยู่นะครับเขาเขาหนึ่งนะครับเขาหนึ่งวิ่งหนึ่งนะครับเขาหนึ่งส่วนสามตัวจับให้นะครับพี่น้อง ถ้าตัดเจ็ดออกเนาะ <laughs> อ่ะกับบ่หูว่ามันสิออกตัวใดเนาะครับเนาะถ้าหูก็คือจะ เขียนให้ตัวเดียวว่าบนว่าล่างบนเนาะแต่ว่าอันนี้เฮ็ดไปตามสูตรนะครับงวดก้อนนั่นเขาเขาสามหาแต่งวดที่ผ่านมาว่าหัน นี่แหละครับมันบ่เข้านะครับแต่ว่ากับเขาวิ่งนะครับก็จะสิมี เอฟ ซี มีโชคหรือบ่มีนะครับ เอาบ่ต้องเสียเวลาโดนคลิปนี้เอาสั้นๆนะครับก็ อาจารย์ใดที่เพิ่นบ่เข้าที่เพิ่นหลุดนะครับ หลายๆงวดที่เพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นก็เพิ่งมาหลุดคือกันแอดมินก็จะตามให้คือเก่านะครับตามให้คือเก่าแต่ว่า เที่ยวนี้อ่าคลิปนี้นะครับคลิปแรกนะครับเปิดหัวมานะครับตัวเลขแอดมินเฮ็ดให้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะว่าแอดมินไปหลอกอาจารย์อื่นมานะครับอันนี้เอาให้เบิ่ง แอดมินเฮ็ดได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ว่า มาถ่ายทำให้เบิ่งมื้อนี้นะครับ นี่ครับหวยออกปุ๊บแอดแอดมินเฮ็ดเลยครับเมื่อวานนี่หวยออกปุ๊บ อ่าหวยออกเสร็จเรียบร้อยแอดมินเฮ็ดให้เลย คือเก่าครับสี่หางคือเก่า สี่หางเหมือนเดิมนะครับสูตรทิศนะครับสูตรทิศแก่นครับผมสี่หางเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็มีตัวกันให้คือเก่านะครับตัวกันก็มีแค่สองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ ส่วนสี่ตัวสี่หางนะครับที่แอดมินเฮ็ดให้อันนี้บนล่างเลยเด้อครับเด้อ พี่น้องคอมเมนต์มาบนหรือล่างกลับไหม บนล่างแล้วก็กลับพร้อมนะครับเพราะว่าแอดมินบ่ได้ตอบในคอมเมนต์เด้อครับเด้อก็ฟังจากตรงนี้ว่า สี่ตัวนี่สี่หางนี่นะครับ บนล่างแล้วก็กลับพร้อมนะครับชัดเนาะครับเนาะแล้วก็ตัวกันนะครับถ้าพี่น้องบ่อยากลงทุนหลายเล่นแค่สี่ตัวนี้นะครับหรือว่าจะเอาตัวเน้นตามที่แอดวงกลมไว้ให้นะครับอันนี้เป็นตัวเน้นนะครับเน้นที่สุดแอดมินลืมเขียนให้นะครับเน้นที่สุดคือตัวนี้นะครับเด้อ นี่ครับ แปดสี่สี่แปด บอบนกับล่างนะครับคิดว่านะครับคิดว่าตามสูตรเพราะว่าตัวเลขตัวนี้แอดมินเฮ็ดสามสูตรนะครับมารวมกันแล้วตัวเลขตัวนี้ตรงกันเยอะที่สุด สี่แปดแปดสี่นี่ทั้งสามสูตรมีตัวเลขตัวนี้นะครับแอดมินก็เลย เน้นว่าตัวนี้นะครับเน้นว่าตัวนี้เป็นตัวเน้นในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับอ่ะ พี่น้องแคปได้ก็แคปนะครับแคปไปเบิ้งนะครับแอดมินต้องเฝ้าออกก่อนเดี๋ยวจะว่า ไปลอกสูตรคนอื่นมาก่อนที่จะไปทำไทยทำสูตรของอื่นนะครับอาจารย์อื่น แอดมินให้เบิ้งก่อนตัวเลขแอดมินบ่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับฮอดวันที่สิบหกก็ยังสิเป็นตัวนี้อยู่คือเก่า แต่ในส่วนของสิบสองหางนะครับถ้าเต็มสูตรสิบสองหาง งวดนี้แอดมินจะบ่ลงให้เบิ้งหรอกครับเอาแค่นี้ครับเอาแค่นี้ เอาแค่นี้ครับ สิบสองหางนั่นมันหลายนะครับอันนี้ เอาออกมาเน้นๆเนื้อเนื้อแล้วนะครับส่วนตัววิ่งนะครับตัววิ่ง สี่กับหก เน้นที่สุดคือสี่นะครับตัววิ่งอันนี้ก็วิ่งบนวิ่งล่างนะครับเด้อวิ่งบนวิ่งล่างคือกันนะครับ วิ่งบนวิ่งล่างคือกัน ตัวเลขบ่หลายครับสูตร ถือเป็นถือบ่ถือก็คือบ่ถือ บ่ฮู้บ่ฮู้ครับตัวเลขตัวใดมันสิออกนะครับบ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดแต่ว่าอันนี้เป็นเลขสูตรทำตามสูตรได้จังซี่นะครับมักกะจังค่อยเอาเด้อพี่น้องถ้าบ่มักกะผ่านนะครับเนาะทางเฮาก็ เป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับนำเสนอมีสูตรไปเฮ็ดให้เบิ่งนะครับนี่ครับบอกว่ากลับด้วยนะเนาะส่วนสามตัวนะครับสามตัวมีแค่นี้ครับ นี่ครับมีสองหางนะครับสามตัวมีสองหางอันนี้ จะลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยนำไปนะครับแอดมินลงให้ก่อน ลงให้ก่อนใครทำได้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับหวยออกเมื่อวานนี่ครับเฮ็ดเลยเฮ็ดได้เลยคำนวณได้เลยเพราะว่ามีสูตร สูตรมีอยู่แล้ว แต่สิถือบ่ถือบ่ฮู้นะครับอันนี้ก็ เฮ็ดให้ได้เลยนะครับ ท่านที่เข้ามาติดตาม รับชมนะครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยนำไปนะครับ บางท่านก็ถือว่าแอดคือเว้าโดนแท้เว้าโดนแต่ให้เบิ่งตัวเลขโดนคือกันครับเพราะว่าถ้าเว้าบ่โดนนะครับมันกับเวลาของ YouTube มันบ่ผ่านนะครับถ้าที่เว้านาทีนึงปึ๊บยกตัวเลขขึ้นมาเลยนี่ แอดมินบ่ได้หยังนะครับมันบ่มีโฆษณาเข้าช่อง YouTube นะครับต้องเวลาให้ได้นะครับอย่างหน่อยคือสิบนาทีนะครับหรือว่าแปดนาทีจังซี่เนาะเพิ่นค่อยสิให้โฆษณานะครับแอดมินจะสิมีรายได้จาก YouTube นะครับอันนี้ก็ นำเรียนชี้แจงให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องได้รับทราบนะครับบ่แม่นว่าสามนาทียกตัวเลขขึ้นมาปุ๊บ มันบ่ได้หยังแอดมินก็จักสิเฮ็ดเป็นหยังเนาะครับเนาะอ่ะ ต้องเข้าใจจุดนี้นำเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ด เวลาบ่เต็มนี่เพิ่นก็บ่ให้นะครับเพิ่นบ่ให้รายได้เพิ่นบ่สร้างรายได้ให้นะครับทางทาง YouTube นะครับทางบริษัท YouTube ตามนี้นะครับตัวเลขครับถ้ามักถ้าชอบก็นำไปถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับก็ ลองอาแคปหน้าจอเก็บไว้เบิ่งนะครับเขียนไว้ก็ได้นะครับไว้เปรียบเทียบ กับสูตรอื่นๆนะครับไว้เปรียบเทียบใส่กันเราก็วิเคราะห์ พิจารณาค่อยนำไปลงทุนนะครับแต่ถ้ามักถ้าชอบนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งมาปุ๊บก็ผ่านไปเลยก็ได้นะครับเนาะ อ่ะนี่เลยครับเด้อตัวเลขตามนี้นะครับครับเอาคลิปนี้เอาไว้สั้นๆแค่นี้แล้วก็ ทุกอาจารย์ทุกสำนักสถานที่แอดมินเคยไปติดตามให้นะครับ อ่า งวดนี้งวดวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่นะครับแอดมินไปตามให้คือเก่านะครับก็รอติดตามทางช่องบ่าวอีสานทิดแก่นได้นะครับท่านที่เขามาติดตามรับชมนะครับที่ยังไม่ทันได้กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเด้อแล้วก็ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดรับชม คลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม